สวัสดีครับผมช่อง Caracat คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง Viy เป็นหนังปี 2014 จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณต้องอยู่ร่วมกับปีศาจถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่โจนาธานกรีนที่ถูกพ่อตาขับไล่ออกจากบ้านเพราะเขาเป็นคนจนเลยถูกมองว่าเป็นพวก18มงกุฎที่หวังจะมาหลอกเอาทรัพย์สมบัติโจนาธานเลยบอกว่าสักวันหนึ่งเขาจะมีชื่อเสียงและร่ำรวยในฐานะผู้สร้างแผนที่ที่สามารถระบุเขตแดนได้ทั่วทั้งโลกพร้อมกับเริ่มออกเดินทางเพื่อลบคำสบประมาททั้งหมดตลอดระยะเวลาหลายเดือนโจนาธานติดต่อกับดัดลีย์หญิงสาวที่รักโดยใช้นกพิราบเพื่อเล่าถึงสิ่งที่ตนเองพบเจอให้เธอฟังในเวลาเดียวกันนั่นเองที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในประเทศยูเครนประเพณีเก่าแก่ของชาวสลาฟหญิงสาวจะจุดเทียนเอาไว้ในพวงดอกไม้และลอยมันเอาไว้ในน้ำเมื่อชายใดเป็นผู้เก็บพวงดอกไม้ขึ้นมาชายผู้นั้นจะได้เป็นเนื้อคู่ของเธอตลอดไปแต่แล้วก็เกิดเรื่องน่าเศร้าขึ้นเมื่อ Viy ปีศาจหนังแกะเทพโบราณตามความเชื่อของชนพื้นเมืองได้เข้ามาทำลายพานอสกาลูกสาวหัวหน้าหมู่บ้านและนาสตุยาลูกสาวของช่างตีเหล็กจนพวกเธอหมดสติในวันรุ่งขึ้นก็มีชาวบ้านมาพบกับทั้งคู่โชคร้ายที่พานอสกาไม่รอดชีวิตส่วนนาตุยาเธอช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนกลายเป็นคนเสียสติก่อนที่พานอสกาจะสิ้นใจเธอได้สั่งเสียกับซอสนิกหัวหน้าหมู่บ้านผู้เป็นพ่อว่าจงให้นักบวชที่มีชื่อว่าโคมาสวดมนต์ให้แก่เธอ3 วัน 3 คืนเพราะเขารู้ว่าใครคือปีศาจหนังแกะซอสนิกได้จัดพิธีศพให้แก่พานอสกาที่โบสถ์บนยอดเขาและติดต่อให้นักบวชโคมามาสวดมนต์3 วัน 3 คืนให้แก่เธอถ้าทำสำเร็จเขาจะมอบทองคำ 1,000 เหรียญให้เป็นของรางวัลซึ่งมันเป็นเงินจำนวนมากที่ชาวบ้านไม่มีทางหาได้ในสมัยนั้นโคมาจึงเริ่มสวดมนต์ให้แก่พานอสกาจนครบ3 วัน 3 คืนตามที่กำหนดเอาไว้ซอสนิกเลยฝากทองคำ 1,000 เหรียญให้บาทหลวงประจำหมู่บ้านเป็นผู้นำไปมอบให้แต่เมื่อบาทหลวงไปถึงที่นั่นเขาก็พบว่าโคมาเหลือแค่เพียงร่างที่ไร้วิญญาณเขาจึงคิดว่ามันเป็นฝีมือของแม่มดที่สิงอยู่ในร่างของพานอสกาบาทหลวงจึงรีบวิ่งออกไปเพื่อแจ้งข่าวกับชาวเมืองส่วนยามประจำหมู่บ้านทั้งสองคนที่ตามมาด้วยทั้งคู่ก็รีบเก็บเหรียญทองเอาไปเป็นของตัวเองแต่ก็ถูกพานอสกาเล่นงานจนคนน้องถูกของแหลมแทงเข้าที่ตาจนบอดบาทหลวงจึงสั่งห้ามชาวบ้านทุกคนไม่ให้ขึ้นไปยังโบสถ์บนยอดเขาเพราะสถานที่แห่งนี้ถูกสาป9 เดือนต่อมาเหมือนว่าเงินที่โจนาธานใช้ในการเดินทางกำลังใกล้จะหมดและด้วยความหิวเขาก็เผลอหลับอยู่ในรถม้าที่ริมป่าทำให้เขาได้พบเจอกับนักบวช2 คนที่มาขออาศัยเดินทางเข้าไปในเมืองโดยขอแลกกับอาหารเป็นค่าตอบแทนซึ่งในระหว่างเดินทางนักบวชก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อ1 ปีก่อนเขามีเพื่อนที่ร่วมออกเดินทางไปด้วยอีก1 คนเขามีชื่อว่าโคมาทั้งสามได้ขอนอนพักที่โรงสีที่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านใกล้ๆที่นี่ซึ่งหญิงชราที่เป็นเจ้าของก็ใจดีมอบที่พักให้แก่พวกเขา ในขณะที่ทุกคนกำลังนอนหลับอยู่นั่นเองโคม่าก็ได้ลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำและได้พบกับหญิงชราที่พยายามจะยั่วยวนแต่โคม่านั้นเขาเป็นนักบวชจึงไม่สามารถตอบสนองความต้องการให้แก่หญิงชราได้ทันใดนั้นหญิงชราก็กลายร่างเป็นแม่มดกระโดดขี่คอโคม่าและพาเขาบินออกจากโรงสีหายไปตลอดกาลซึ่งหญิงชราคนนั้นก็คือพนอชกาปีศาจแม่มดที่จำแลงกายมานั่นเองจากนั้นเป็นต้นมาชาวเมืองที่หวาดกลัวต่างต้องพึ่งพาบาทหลวงเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเพราะในขณะนี้ปีศาจร้ายได้ยึดครองอาณาเขตบริเวณโบสถ์ไปเป็นที่เรียบร้อยหลังเล่าจบโจนาธานก็ต้องการจะแวะไปที่หมู่บ้านเพื่อจะพิสูจน์ความจริงทำให้นักบวชทั้งสองคนหวาดกลัวและขอตัวลงจากรถไปแต่หลังจากนั้นไม่นานฝูงหมาป่าก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและวิ่งไล่ล่าเพื่อหวังจะเอาชีวิตของโจนาธานในที่สุดรถม้าของเขาก็เสียการควบคุมและพุ่งเข้าไปในหมู่บ้านกลางแท่นทำพิธีของบาทหลวงโจนาธานจึงถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ส่งสารจากปีศาจและกำลังจะถูกชาวบ้านเผาทั้งเป็นโชคดีที่ซอสนิกได้เข้ามาห้ามมาไว้ได้ทันและให้ความช่วยเหลือแก่โจนาธานในฐานะผู้มาเยือนแต่ด้วยแรงกระแทกก็ทำให้อุปกรณ์วาดแผนที่ชำรุดยาชูบคนสนิทของซอสนิกเลยพาโจนาธานมาที่โรงสีเพื่อจะให้ทารัสช่างตีเหล็กช่วยซ่อมมันโดยทารัสคนนี้เขาเป็นพ่อของนาตูยาหญิงสาวที่เสียสติและยังเป็นผู้ที่มีจิตใจดีมอบที่พักให้แก่โจนาธานจนกว่าเขาจะซ่อมอุปกรณ์เสร็จกลับมาที่ซอสนิกเขาได้เรียกบาทหลวงเข้ามาพูดคุยถึงเรื่องการจัดพิธีศพของพานอสกาเพราะตอนนี้เวลาก็ล่วงเลยมาเป็นปีศพของเธอก็ยังถูกทิ้งเอาไว้ที่โบสถ์แต่บาทหลวงก็บ่ายเบี่ยงที่จะไปที่นั่นเพราะมันมีปีศาจที่จ้องจะฆ่าทุกคนพร้อมกับรีบเดินหนีออกไปข้างนอกซอนนิกเลยสั่งให้เพทูธเด็กรับใช้ผู้ซื่อสัตย์ไปตามโจนาธานมาหาเขาซึ่งโจนาธานที่อาบน้ำอยู่ในโรงสีเขาก็ได้เจอกับนาจูยาหญิงสาวที่เสียสติแต่เธอก็ไม่ยอมพูดคุยด้วยและได้พบกับหญิงชราเจ้าของโรงสีที่เสนอตัวจะถูหลังให้แต่โจนาธานก็ปฏิเสธและขอความเป็นส่วนตัวจากเธอเมื่อหญิงชราเดินออกไปโจนาธานก็นึกขึ้นได้ว่าที่นี่อาจจะเป็นโรงสีแห่งเดียวกับที่นักบวชเล่าให้ฟังและทันใดนั้นเพทูธก็ปรากฏตัวขึ้นที่นอกหน้าต่างและบอกให้โจนาธานมาเข้าพบซอสนิกซึ่งสิ่งที่เขาต้องการก็คือว่าจ้างให้โจนาธานทำแผนที่ของหมู่บ้านโดยเริ่มจากที่โบสถ์เป็นแห่งแรกและเสนอทอง 1,000 เหรียญเป็นค่าตอบแทนแท้จริงแล้วนั้นซอสนิกไม่ได้ต้องการจะทำแผนที่แต่เขาอยากจะให้โจนาธานขึ้นไปสำรวจที่บริเวณโบสถ์ว่ามีปีศาจตามที่นักบวชกล่าวอ้างหรือไม่เมื่อโจนาธานกลับมาที่โรงสีก็เป็นเวลามื้อค่ำพอดีทารัสช่างตีเหล็กจึงจัดงานเลี้ยงเล็กๆเพื่อเป็นการต้อนรับโดยมียาชูและยามประจำหมู่บ้านเข้าร่วมด้วยพวกเขาดื่มและร้องเพลงกันอย่างเพลิดเพลินจนเมื่อโจนาธานถามถึงนักบวชโคมายามประจำหมู่บ้านก็มีท่าทีที่เปลี่ยนไป พร้อมกับเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟังเมื่อ1 ปีที่แล้วพวกเขาไปส่งโคม่าที่โบสถ์เพื่อจะสวดให้แก่พนอสกาลูกสาวของซอสนิกเป็นเวลา3 วัน 3 คืนในคืนแรกโคม่าพยายามจะล่วงเกินศพของพนอสกาทำให้วิญญาณของแม่มดไม่พอใจและต้องการจะเอาชีวิตของเขาแต่โคม่าก็ได้ใช้แท่งชอล์กวาดเขตอาคมขึ้นทำให้พนอสกามองหาเขาไม่เจอและสามารถรอดชีวิตมาได้จนเมื่อถึงตอนเช้าพนอสกาก็สิ้นฤทธิ์และกลับไปนอนนิ่งอยู่ในโลงดังเดิมโคม่าจึงใช้ตะปูตอกฝาโลงเพื่อขังนางเอาไว้แต่สภาพอากาศก็ไม่เป็นใจเมื่อพายุฝนได้ตกลงมาอย่างกระหน่ำทำให้ท้องฟ้าปิดและพนอสกาก็ตื่นขึ้นพร้อมกับจัดการโคม่าจนเขาสิ้นใจตายเมื่อเล่าจบโจนาธานก็พบว่าอาหารที่เขากำลังกินได้กลายเป็นสัตว์ประหลาดที่มีปีกบวกกับชาวบ้านที่กลายร่างเป็นปีศาจและตรงเข้ามาหวังจะจัดการกับโจนาธานเขาจึงมุดหนีลงไปแอบที่ใต้โต๊ะและใช้แท่งชอล์กวาดเขตอาคมทำให้พวกมันหาเขาไม่เจอและพากันเดินบนอยู่รอบๆตัวในที่สุดหญิงชราก็เปิดเผยร่างที่แท้จริงเธอกลายร่างเป็นพานอสกาและเรียก Viy จอมปีศาจออกมาพื้นบ้านถูกเผาด้วยเปลวไฟสีเขียวและดึงตัวเขาลงไปในนรกโดยมันได้พูดกับโจนาธานว่าให้หาว่าใครคือผู้สวมหนังแกะและพานอสกาจะถูกปลดปล่อยเมื่อถึงตอนเช้าโจนาธานก็พบว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นแค่เพียงความฝันและคงจะเป็นเพราะว่าเขาดื่มหนักจนเกินไปในตอนบ่ายโจนาธานก็เดินทางไปที่โบสถ์พร้อมกับเพทรุสเพื่อจะเริ่มวาดแผนที่หมู่บ้านโดยที่ไม่รู้ว่ายามคนพี่ได้ตามแอบมาดูทั้งคู่และรีบรายงานเรื่องนี้ให้บาทหลวงทราบแต่พิธีสวดมนต์กำลังจะเริ่มขึ้นบาทหลวงเลยสั่งให้ยามประจำหมู่บ้านคอยควบคุมเอฟเฟกต์ปีศาจเพื่อใช้หลอกชาวบ้านจากใต้แท่นทำพิธีส่วนโจนาธานหลังจากที่เขาวาดแผนที่จนเสร็จเขาก็เก็บของเตรียมที่จะกลับไปหาซอสนิกแต่ทว่าเมื่อเขาหันกลับมากระเป๋าใส่แผนที่มันก็ได้หายไปและอาจจะตกลงไปในรูของหลังคาโบสถ์โจนาธานเลยพยายามจะยื่นหน้าเข้าไปดูข้างในแต่ก็ถูกไม้กางเขนแกว่งมาใส่จนเขาพลัดตกลงมาโชคดีที่เพทรูสสามารถดึงเชือกเอาไว้ได้ทันเลยช่วยชีวิตโจนาธานเอาไว้ได้ส่วนยามประจำหมู่บ้านคนน้องเขาได้ไปดูที่ซ่อนเหรียญทองที่ขโมยมาจากในโบสถ์และพบว่ามันได้หายไปแต่ที่บริเวณนั้นกลับมีไปของยามผู้พี่ตกอยู่เขาจึงรู้ว่ากำลังโดนพี่ชายแท้ๆหักหลังพอดีกับที่โจนาธานกลับมาหาซอสนิกเพื่อเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟังทำให้บาทหลวงไม่พอใจเขาจึงปลุกปั่นชาวบ้านว่าโจนาธานเป็นผู้ส่งสารของซาตานและให้จับเขามาเผาทั้งเป็นเพทูสที่แอบได้ยินเขาก็รีบมาหาโจนาธานเพื่อจะบอกให้เขาหนีไปและชวนให้นาตูยาหญิงสาวที่เสียสติหนีไปด้วยกันแต่อยู่ดีๆเธอก็เดินหายเข้าไปในป่าเพทูสเลยวิ่งออกไปตามหาและได้พบกับ Viy ปีศาจหนังแกะปรากฏตัวขึ้นเพทูสหวาดกลัวจนตัวสั่นและรีบวิ่งหนีออกมาจากป่าจนได้พบกับชาวบ้านและบาทหลวงที่บุกมาฆ่าโจนาธานเขาจึงบอกกับทุกคนว่าปีศาจ Viy มีอยู่จริงและตอนนี้มันก็อยู่ในป่าชาวบ้านเลยเปลี่ยนเป้าหมายและพากันบุกเข้าไปตามล่า Viy กลับมาที่ยามผู้น้องเขาดักซุ่มฆ่าพี่ชายที่กลางป่าได้สำเร็จแต่เมื่อค้นดูจนทั่วก็พบว่าไม่มีทองคำของเขาซ่อนอยู่บังเอิญกับที่นัตตูย่าเดินผ่านมายามผู้น้องเลยยัดมีดใส่มือของเธอและโกหกชาวบ้านว่าเธอเป็นคนฆ่ายามผู้พี่จนเสียชีวิตชาวบ้านเลยพากันมาลากตัวเธอออกไปลงโทษและปรักปรำว่าเธอคือ Viy ส่วนโจนาธานที่มาดูว่าเกิดอะไรขึ้นเขาก็ได้พบกับปีศาจ Viy ทำให้เขาตกใจกลัวจนพลัดตกลงไปในน้ำแต่สิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้นเมื่อ Viy ได้ช่วยเหลือโจนาธานโดยการใช้กระเป๋าใส่แผนที่เป็นเชือกดึงตัวเขาขึ้นมาทำให้โจนาธานรอดมาได้อย่างหวุดหวิดแต่เขาก็พบแค่เพียงผ้าคลุมหนังแกะที่ถูกถอดทิ้งเอาไว้โจนาธานเลยรีบไปหาซอสนิกเพื่อจะขอให้เขามาช่วยคุยกับชาวบ้านให้ปล่อยตัวนาตูย่าแต่มันก็ไม่เป็นผลเพราะชาวบ้านถูกครอบงำด้วยความกลัวจากสิ่งที่บาทหลวงนำมาใส่หัวทุกคนและซอสนิกก็ถูกยามผู้น้องใช้ก้อนหินทุบหัวจนสลบไปจากนั้นบาทหลวงก็สั่งให้ชาวบ้านจับตัวโจนาธานเอาไปขังไว้กับนาตูย่าเพื่อรอเวลาที่จะจัดการกับทั้งคู่ในเช้าวันรุ่งขึ้นนาตูย่าก็ถูกพาตัวออกไปเป็นรายแรกสาวน้อยที่สติไม่สมประกอบถูกชาวบ้านย่ำยีด้วยคำพูดและการกระทำที่ต่ำช้าจนเพทูธทนดูต่อไปไม่ไหวและเข้ามาพยายามจะช่วยเหลือเธอแต่จำนวนชาวบ้านที่มากกว่าก็ทำร้ายเพทูธจนหมดสติไปและตรึงนาตูย่าเอาไว้กับไม้กางเขนจากนั้นก็เอาเธอใส่เรือที่แอบเจาะรูลอยไปในแม่น้ำโดยบาทหลวงได้บอกว่าถ้านาตูย่าไม่จมแสดงว่าเธอเป็นแม่มดยังโชคดีที่ยาชูบยังพอจะมีจิตใต้สำนึกเขาเลยช่วยปล่อยโจนาธานให้เป็นอิสระส่วนเพทูธเขากำลังจะเผาตัวเองในกองไฟเพราะคิดว่าตัวเขาเป็นสาเหตุที่ทำให้นาตูย่าต้องมาเสียชีวิตแต่โจนาธานก็ได้เข้ามาเตือนสติและบอกว่าปีศาจ Viy ที่พวกเราได้เห็นนั้นมันเป็นมนุษย์และถ้าอยากจะช่วยนาตูย่าก็ให้ไปสวมหนังแกะที่ถูกถอดอยู่ในป่าและทำให้ชาวบ้านตามมาที่โบสถ์ซะส่วนโจนาธานเขาจะไปรออยู่ที่โบสถ์เพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่นกันแน่และมันก็สำเร็จเมื่อเพทูสวมหนังแกะก็สามารถหลอกล่อชาวบ้านให้วิ่งตามมาได้อย่างง่ายดายกลับมาที่โจนาธานเขาพังประตูเข้าไปในโบสถ์และได้พบกับโคม่าอยู่ที่นั่นโจนาธานจึงบังคับให้เขาสารภาพความจริงและเรื่องทั้งหมดมันก็มีอยู่ว่าเมื่อ1 ปีที่แล้วโคม่าเป็นคนที่เก็บพวงดอกไม้ของพานอสกาได้ทั้งคู่จึงได้ครองรักกันแต่มันก็ทำให้บาทหลวงที่แอบรักพานอสกาไม่พอใจเขาเลยใส่ผ้าคลุมหนังแกะและจัดการฆ่าเธอทิ้งโดยตั้งใจจะโยนความผิดให้แก่โคม่าแต่โคม่าก็หยิบหนังแกะนั้นขึ้นมาสวมทำให้นาตูย่าที่ได้มาเห็นคิดว่ามันเป็นฝีมือของปีศาจและทำให้เธอหวาดกลัวจนเสียสติจากนั้นโคม่าก็ถูกซอนนิกว่าจ้างให้มาสวดมนต์ที่โบสถ์3 วัน 3 คืนเมื่อครบเวลาบาทหลวงก็ใช้ถุงใส่ทองฟาดใส่โคม่าหลายครั้งจนมั่นใจว่าเขาเสียชีวิตแต่ยามสองพี่น้องประจำหมู่บ้านก็ได้เข้ามาเห็นบาทหลวงเลยยกเงินทั้งหมดให้แก่พวกมันเพื่อเป็นค่าปิดปากแต่โคม่านั้นยังรอดชีวิตและไม่กล้าออกมาเปิดเผยความจริงเพราะบาทหลวงได้ปั่นหัวคนในหมู่บ้านจนเชื่อว่าปีศาจมีจริงเขาจึงทำได้แค่เพียงแอบเอาไปของยามคนพี่ไปทิ้งเอาไว้ในที่เก็บทองทำให้ทั้งคู่เข้าใจผิดและฆ่ากัน เมื่อโจนาธานได้รู้ความจริง มันก็สายจนเกินไป เพราะบาทหลวงได้บุกเข้ามาในโบสถ์และใช้ขวานสับใส่โจนาธานจนสลบ จากนั้นเขาก็จับโคมาไปขังเอาไว้ในโรงของพานอสกาและหันกลับมาเพื่อจะจัดการกับโจนาธานให้จบเรื่อง ส่วนเพทูสเขาหลอกล่อชาวบ้านมาจนถึงทางขึ้นโบสถ์แต่ก็ถูกยามผู้น้องจับเอาไว้ได้ทัน โชคดีที่ยาชูบตามมาช่วยเอาไว้ได้ และบอกให้เพทูสรีบไปช่วยนาตูยาก่อนที่เธอจะจมน้ำตาย แต่เมื่อไปถึงมันก็สายจนเกินไป เรือของนาตูย่าได้จมดิ่งอยู่ใต้น้ำ วินาทีนั้นโจนาธานจึงทำได้แค่เพียงสวดอ้อนวอนต่อพระเจ้า ขอให้ท่านโปรดจงคุ้มครองคนดี และปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นเมื่อไม้กางเขนตกลงมาทับร่างของบาทหลวง จนเขาเสียชีวิตลง และนาตูย่าเธอก็สามารถลอยขึ้นมาเหนือน้ำจนเธอรอดชีวิตมาได้ และยามผู้น้องที่กำลังจะขี่ม้าหนีไป เวรกรรมก็ตามมาเล่นงานได้สำเร็จ โดยม้าได้ดีดเข้าที่เบ้าตาอีกข้างจนบอด และไม่สามารถใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติตลอดไป และชาวบ้านก็ได้รับรู้ว่าปีศาจที่อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ไม่เคยมีอยู่จริง เมื่อเรื่องทั้งหมดจบลง โจนาธานก็เขียนจดหมายเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นส่งไปให้ดัดลีย์หญิงสาวที่รักได้อ่านมัน ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เธอได้ตั้งท้องและคลอดลูกของโจนาธานมาได้1 ปีทำให้พ่อตาใจอ่อน และเปิดใจรับโจนาธานมาเป็นคนในครอบครัว โจนาธานขึ้นรถม้าออกจากหมู่บ้าน โดยที่ไม่รู้ว่าปีศาจตัวเล็กได้แอบติดตามเขาไปด้วย โดยจุดหมายในการเดินทางไม่ใช่การกลับไปหาดัสลีย์แต่เขาเลือกจะไปยังประเทศจีน และหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ สรุปคือบาทหลวงคือต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดทั้งการตายของพานอสกาและเรื่องปีศาจเพราะเขาต้องการจะยึดอำนาจของซอสนิกโดยการใช้ความกลัวหลอกชาวบ้าน ส่วนยามประจำหมู่บ้านก็เป็นคนทรยศที่เห็นแก่เงินจนยอมเข้าร่วมกับบาทหลวง คะแนนของหนังเรื่องนี้จากเว็บ IMDb อยู่ที่ 5.2 คะแนน และเว็บ Rotten Tomato ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ 36% ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ